นะ รักษาทีมงานของคุณไว้ให้ดีๆนะครับอย่าทำให้เขาหมดศรัทธา เข้าใจคำนี้ไหม อย่าทำให้เขาหมดศรัทธาในตัวคุณ รักษาทีมงานของคุณไว้ให้ดีๆ เข้าใจไหม รักษาทีมงานของคุณไว้ให้ดีๆอย่าให้เขาหมดศรัทธาในตัวคุณ อันไหนยอมได้ก็ยอม อันไหนยอมไม่ได้ปรึกษาผมนะ แล้วผมจะหาทางแก้ไขช่วยครับ แต่ถ้าช่วยมันเกินสุดจะทนสุดความสามารถแล้วผมก็จะเลือกทางที่มันดีที่สุด สำหรับสองฝ่ายนะ โอเคไหม ใครจะโกรธผมผมก็ยอมนะฮะถึงเวลาจุดจุดนั้นเนี่ย ผมจะไม่ฟังความข้างใดข้างจะถามก่อนก่อนที่ผมจะตัดสินใจอะไรนะ แล้วผมก็ยอมยอมยอมรับผิดชอบทุกอย่างกับสิ่งที่ผมทำไป ไม่ใช่ว่าผมไม่ถามก่อนไม่ใช่ว่าผมไม่ทำก่อน นะไม่ถามก่อนผมจะถามทั้งสองฝ่ายปัญหาเกิดอะไรขึ้นปัญหาอะไรเกิดปัญหาอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น อย่าลืมนะรักษาศรัทธาของทีมงานไว้ให้ดีครับ หากเมื่อไหร่ศรัทธาหมดนะฮะ ตัวคุณเองนั่นแหละครับที่จะหมดนะ อยากทีมงานเป็นยังไง ตัวเราต้องเป็นก่อน อยากให้ทีมงานทำยังไง ตัวเราต้องทำก่อน ถูกไหมครับไม่ใช่จี้ downline จี้แต่ downline จี้แต่ downline จี้แต่ downline ไม่ใช่ครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยชอบเรื่องจี้เลยผมอ่าในขายตรงนะเจ้า ผมโดนจี้ยอดเหมือนกันครับ เออจากสองคนเนี่ย upline ติดตัวแล้ว upline ไป บางคนแบบเอ้ยโทรมาทุกสิ้นเดือนเออทุกโทรมาทุกสิ้นเดือนเพราะว่าต้นเดือนต้องรักษายอด รักษายอดด้วยนะพันห้านะคิดในใจกูยังไม่มีรายได้กูจะให้รักษายอดไปทำไมอ่ะ ถูกไหม เพราะ upline คนนั้นน่ะเขารู้ถ้าแต่ละคนรักษายอดก็จะได้ห้าสิบบาท โอ้ นะ รักษายอดด้วยนะรักษายอดด้วยนะเราก็รู้อยู่แล้วกูก็เก่งคอมไฟดารี่ด้วย ถ้ากูไม่มียอดกูไม่จำเป็นต้องรักษาเขาเรียกว่าอะไรถ้าไม่มีค่าคอมอ่ะไม่จำเป็นต้องรักษายอด แล้วจะรักษายอดไปให้เพื่อเพื่อคุณเนี่ย ได้คอมมิชชั่นทำไม ในเมื่อฉันยังไม่ได้คอมมิชชั่นฉันมาหาเงิน ฉันมาหาเงินฉันมาหาเงินเว้ยฉันมาหาเงินเว้ย อ่ะฝากบอกผู้นำทุกคนนะฮะใครไม่ใช่ผู้นำไม่เป็นไรนะครับ <laughs> ฝากบอกผู้นำทุกคนนะฮะ พยายามทำให้ได้มากกว่าพูด ความ ความเชื่อนะครับไม่ได้มาจากแค่คำพูด จะมาจากการกระทำมากกว่าคำพูด บางคนพูดน้อยแต่ต่อยหนัก โอเคไหม บางคนพูดหนักต่อยน้อย เข้าใจไหมฮะเข้าใจ บางคนพูดน้อยต่อยหนักบางคนพูดหนักต่อยน้อย นะแต่ผมเนี่ย <laughs> ผมต้องทำทั้งคู่ไง <laughs> ต้องต่อยให้หนักต้องทำให้หนักนะต้องพูดให้หนักด้วยนะเพราะไม่มีใครพูด <laughs> เออต้องพูดให้หนักนะฮะ ต้องทำให้หนักด้วยเพราะไม่มีใครพูดเออนะ เออ นะครับฉะนั้นนะครับรักษาศรัทธาในทีมของคุณไว้ให้ได้เพราะความศรัทธาจะสร้างมาถึงความมั่งคั่งในทีมของคุณด้วยเช่นเดียวกันนะครับ โอเคใครมีคำถามหรืออยากจะแบ่งปันอะไรไหมครับ เปิดไมค์ได้ครับ หรือพิมพ์บอกกันได้พิมพ์พิมพ์พิมพ์กันได้ครับ มีไหมมีไหม ทำให้ดูเนี่ย ต้องทำให้เป็นรูปธรรมด้วยนะครับคำว่าทำให้ดูเนี่ยอย่าทำแค่เอาหน้านะอันนี้ไม่ได้ว่าใครนะแค่พูดให้เป็นแนวทางครับผมเจอผมเห็นอะไรอะไร นะ อ่า อย่าทำแค่เอาหน้า ต้องทำให้เกิดผลลัพธ์ให้ให้ทีมงานเห็นด้วย นะ อย่าทำแค่เอาหน้านะ เออ มีมีคำถามอะไรอีกไหมมีคำถามอะไรอีกไหม ทำไม่ได้ก็ได้แต่ทำได้จะดีกว่า เนาะ ทำไม่ได้ก็ได้แต่ทำให้ได้จะดีกว่าถ้าทำไม่ได้มันก็คือผลเสียต่อเรา นะครับมันคือผลเสียต่อตัวเราทำไม่ได้คือผลเสียต่อตัวเราแต่ถ้าทำได้มันคือผลดีต่อตัวเราคุณจะเลือกดีหรือเลือกเสีย ถูกไหม ผมว่าทุกคนก็ต้องเลือกดีอะครับ อืมผมว่าทุกคนก็ต้องเลือกดี มีไหมครับมีใครอยากจะเปิดไมค์ถามไหมมีใครอยากเป็นแบบตัวแทนว่าออกมาแบ่งปันแล้วก็ออกมาแชร์ได้ได้นะครับไม่ใช่แค่ถามนะแบ่งปันแชร์ได้ว่าเฮ้ยสิ่งที่ผมพูดไปวันนี้ผมได้อะไรบ้างเก็บมาเป็นข้อคิดได้ไหม นะคะว่าเฮ้ยเอ่อทำให้แบบเฮ้ยฟังผมไปเนี่ยทำให้เรารู้จักว่าเรารู้จักตัวเองมากขึ้น เรารู้จักตัวเองมากขึ้นรู้จักไหมบางคนแบบ คืออ่ะผมขอใช้คำนี้แหละนะฮะบางคนอ่ะคนอ่ะคิดเองไม่เป็นจนวันนึงอ่ะแบบเออฟังผมอ่ะฟังผมแล้วเออเออเออใช่เลยพูดพูดพูดมานี่ใช่ตัวเราเลยฟังกัปตันแล้วเออเขาเรียกว่ากระชากจุกอกเลยว่าเฮ้ยตัวกูเลยกูเป็นแบบนี้เลย <laughs> เออคือบางคนคิดเองไม่เป็นไงต้องให้คนอื่นมา มาแทงแทงอ่ะเจาะมันมันมันหาปลาไหลอ่ะ <laughs> ต้องมาให้คนอื่นมาจี้ใจดำเท่านั้นฉันถึงจะรู้สึกอายอะไรอย่างเงี้ย เออนะ ขอเปิดไมค์ครับครับเรียนเชิญฮะ
ครับก่อนอื่นครับก็ขอสวัสดีนะครับ น้องสตีฟ เจอร์ และก็สวัสดีสมาชิก นะครับอ่าที่ ที่รักยิ่งทุกท่านนะครับ ผมอ่า โค้ช LucasInTer นะครับอ่าอยู่ที่นครศรีธรรมราชนะครับ อ่าก็อ่าขอขอบคุณนะครับอ่าครูชาม <laughs> จะลืมขอบคุณครูชามไม่ได้ แล้วก็ อ่านะครับ เพราะว่าเคยช่วยเหลือ แล้วก็ท่านอยู่มานานด้วย <laughs> อ่านะครับอ่าผมเอง อ่าต้องขอขอบคุณ upline up โค้ชนะครับกัปตันไทยแลนด์ทุกคนนะครับ ผมอยากจะบอกว่า อ่านะครับเอ็มไอเด็กนี้นะครับ อ่าถ้าทุกท่านนะครับอ่าเชื่อมั่นถ้าท่านจะทำได้แค่ไหนก็นะครับ ผมอยากจะบอกว่าเหนื่อยนะครับ ผมได้พิสูจน์มาแล้วนะครับ อ่าแต่แต่ผมยังดีที่ว่าทำไม่เลิก <laughs> เออผมใช้สื่ออ่าทุกรูปแบบนะครับอ่าที่สำคัญผมมันไม่ท้อด้วยอ่าแต่ถ้าเป็นบางคนนะครับ อาจจะท้อถามว่าทำไม หลายๆคนทำเพื่อต้องการเอารายได้นะครับ up โค้ช up สตีฟ อ่าเขาเป็นห่วงคนที่ว่าถ้าไม่มีรายได้ เดี๋ยวเขาเลิกอะไรอย่างเงี้ย อ่าใช่ครับ ใครมันจะทนทำได้ แต่เพราะฉะนั้นนะครับเอ็มไอเด็ก สำหรับผมนะครับ ผมมั่นใจว่าผมอยู่นาน และผมก็เคยได้มันมา และก็คำนวณรายได้ล่วงหน้าได้ นะครับ เราแค่ควานหาคนเก่งเก่งไม่รู้หรอกครับว่าใครเก่ง ผู้นำนะครับ ผมอยากจะบอกว่า ผมเชื่อมั่นและศรัทธาและเป็นหนึ่งเดียวที่ผมเคยได้ยินมา ผมบอกเลยที่อื่นต่อให้จ่ายมากกว่าที่นี่ มันได้อัพด้วยบิตคอยน์หรือเปล่าโอ้โหนะครับ ผมอยากจะบอกว่า อ่าที่นี่นะครับ ผมได้รับความรู้จากกัปตันไทยแลนด์เยอะแยะมากมายเป็นความรู้นอกกรอบวันนี้นะครับ ใครมามั่วกับเงินดิจิตอลขนาดตอนนี้นะครับ ธนาคารกลางออกคำสั่งมาแล้วว่าให้ทุกประเทศผลิตประจำประเทศ เชื่อหรือไม่ ยังไม่รู้ตั้ง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประเทศไทย โอ้โห เพราะฉะนั้นการที่มีคนไม่เชื่อคุณ คุณจำไว้เลยนั่นแหละตอนนี้ คุณคือตำหนิหมายถึงถูกตำหนิจากคนที่ไม่รู้ แต่เชื่อไหมว่าต่อไปคุณคือตำนานเหมือนที่กัปตันไทยแลนด์พูด ผมจินตนาการมองเห็นและก็เข้าใจ โคตรอัปเดตเลยภูมิความรู้นะครับ ผมเรียนหนังสือมาอัพสตีฟบอกว่ามสามขอโทษที เฮ้ยพูดเล่นหรือเปล่า <laughs> อ่ะคนเรามีตังนะครับ ใช้ครีมอะไร ถ้ามันเศร้าใจไม่หรอก สตีฟอัพสตีฟนะครับ ผมอยากบอกว่าผมไม่เชื่อเลยว่าแกจบมศสาม อ่ะนะครับความรู้ภูมิปัญญานะครับด็อกเตอร์ ผมบอกเลยนะด็อกเตอร์ที่จนเยอะแยะมากมายถามว่าทำไม โอ้เป้าหมายแรกคือต้องมีรถโอ้โหเป็นผอ.เป้าหมายแรกต้องอลังการงานหนี้สิน อ่าแต่ที่นี่ อลังการงานทรัพย์สินครับ อ่ะถามว่าทำไมเรารู้ เรารู้ถึงแม้เราจะไม่รวย แต่เรามองเห็นฝั่งที่เราจะร่ำรวยร่ำไรร่ำไร ถามว่าทำไมความคิดเราไง ความคิดเอามาจากไหนผมเคยทำธุรกิจเครือข่ายขายตรงมาเยอะแยะมากมาย ผมประทับใจกัปตันไทยแลนด์แล้วก็ทุกคนสตีฟเหมือนกันนะครับและผมก็เคยเอาไปพิสูจน์มันครั้งหนึ่งแล้ว อ่าผมบอกว่าคุณหมดกับมันนี่เกมแล้วคุณไปทำงานเดิมไปเป็นครูไปขายขนม รับรองได้สวนยางพาราแปลงนั้นคุณไม่ได้คืนและผมมีเพื่อน เล่นการพนันขายที่หมดแล้วมันจะเลิกผมให้กำลังใจมันบอกว่า มึงไปเล่นการพนันต่อเหอะ เชื่อไหมครับ มึงไม่มีมึงก็ขอเขาเชื่อไหมครับมันแทงเจ้ามือขาดซื้อสวนแต่ไม่ใช่แปลงเดิมได้กลับแล้วมันก็เลิกเลยเนี่ยผมยังเอาไปใช้ช่วยเหลือคนอื่นได้เลยซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับตรงนี้แต่มันคือความจริงที่ทำให้เราเกิดภูมิปัญญามีมุมมอง ถ้าคนที่ไม่มีมุมมองแถวบ้านมาพูดกับผมมันหาว่าเรียนมากเพ้อเจ้อ แต่ผมรู้ว่าต่อไปแหละผมจะรวย รวยได้ยังไงรวยด้วยภูมิรู้ไงภูมิรู้ภูมิความรู้ที่ที่นี่เขาไว้ สถาบันไหนไม่เคยสอนสองใบ นะครับ สตาร์ทเดือนละเก้าร้อยถามว่า หมดกี่ล้านเดินทางจากนครศรีธรรมราชตั้งแต่ป สี่ ไปเรียนป ห้า กรุงเทพ แม่ซื้อมาให้อีก สตาร์ทเดือนละ เก้าพัน ถามว่าตอนนี้ที่ลูกใครเรียน อ่าคุณบอกไม่ต้องเรียนหรอกเนี่ยมาเอาตังค์ให้ผมสองล้านมันจะหมดมากกว่านั้นนะมิเช่นแล้วมาทำงานกับผมผมให้เดือนละหมื่นห้าเอาไหมเขาไม่เอาครับ เขาจะต้องหมดมากมายมหาศาลก่อนแล้วค่อยมาเริ่มต้นวันนี้ นะครับตรงนี้ผมมั่นใจนะครับว่าทุกคนในห้องนี้ อ่ายา นะครับเป้าหมายโอเคเงินนะครับอ่าแต่ผมเห็นคนสำเร็จที่นี่เขาบอกว่าเงินไร้ค่า อ่าวันนั้นยังมาไม่ถึงผม เอ่อวันที่ผมมีเงินเยอะๆเมื่อถึงวันนั้นนะครับท่านกัปตันเอ่อแล้วก็อีกหลายๆผู้นำบอกว่า เวลาที่อยู่กับคนแปดเก้าสิบนะสำคัญที่สุด จริงแล้วแกบอกว่าไปทำงานเถอะ อ่า ตัวแกเองไม่รู้จะตายวันตายพรุ่งถามว่าถ้าเรามีเงิน นะครับเราจะต้องทิ้งแกไปทำงานที่กรุงเทพนะไม่ต้องใช่ไหมครับเนี่ยผมได้อะไรตรงนี้ผมว่าโคตรคุ้มเลยครับ อ่านะครับวันนี้ขอขอบคุณอัพสตีฟนะครับอัพสตีฟเปรียบเสมือนปู่อ่านะครับเด็กกว่าผมโอ้โหแล้วกัปตันไทยแลนด์โอ้โหนะครับเป็นพี่ชายลูกชายผมนิดเดียวเองถามว่าผมเชื่อเชื่อแต่ไม่หมดถามว่าทำไมมีอยู่เรื่องหนึ่งผมขอพูดอีกหนึ่งครั้งธุรกิจใดๆ ท่านกัปตันเคยพูดไว้เมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้ว ถ้ามันได้จดทะเบียนขออนุญาตในประเทศไทยอย่าไปทำ โดยเฉพาะการเงิน ถามว่าทำไมมันมีกฎหมายหนึ่งข้อไม่ได้แก้จ่ายเกินที่ธนาคารจ่ายอะ เมื่อถูกตรวจสอบไม่ถูกไม่เป็นไรมันจะถูกสั่งปิดอะไรอย่างต่าง ผมรู้แล้วเห็นแล้ว แต่ไม่เชื่อเพราะว่า มันจ่ายทุกเดือนดูอยู่สองเดือน สี่พันหนึ่งพันสี่หมื่นหนึ่งหมื่นสี่แสนหนึ่งแสน หอบเงินจากที่นี่เยอะแยะมากมายตอนนั้นกำลังเฟื่องฟู เอ ไอ เอ็ม โอ้โหโคตรมันเลยเชื่อไหมครับถูกตรวจสอบแล้วเหมือนที่ท่านว่าเลย นี่คือความรู้แบบที่ไม่มีใครรู้ มันน่าจะรู้จะตายแต่ไม่มีใครรู้นะครับผมอยากจะบอกว่าท่านจะพบกับความรู้แบบที่ท่านจะรวยในอนาคต นะครับทั้งๆที่ไม่ต้อง เอ็ม ไอ เด็กก็ยังรวย นะครับที่นี่มันให้ เงินสองแสนตอนนี้ ถ้าทำห้องแถว <laughs> นะครับบอกเลยห้าปีข้างหน้า มาซื้อห้องแถวนั้นด้วยเงินสองแสนคุณไม่ขายมันเพราะมันไปไกลกว่านั้นแล้วอะไรอย่างเนี้ยแบบเนี้ยน่ารู้จักไปแต่ทำไมมองไม่เห็นทั้งทั้งที่จบปริญญาเป็นข้าราชการทำงานบริษัทโอ้โหเจ้าคนนายคนและพวกนี้ไม่เชื่อเรื่องราวที่พวกเราพูดแต่เรารู้กระทั่งว่าธนาคารกลาง ผู้ควบคุมการเงินโลก เรียกทุกประเทศสยามกัมมาจลไทยพาณิชย์ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสร้างคือตัวแทนประเทศไทย เออนะครับโอ้โหครับขอขอบคุณอัสติฟวันนี้ที่เปิดโอกาสและก็ขอให้กำลังใจทุกคนทุกท่าน นะครับท้อได้แต่อย่าถอย เออนะครับไอเซตแนวคิดทัศนคติมุมมองให้กำลังใจตัวเองให้เป็นนะครับมันยิ่งใหญ่ที่สุด คนอื่นให้กำลังใจคุณไม่ได้เท่าตัวคุณหรอกผมให้กำลังใจผมทุกวันเลยวันนี้ขอให้กำลังใจทุกคนด้วยอัพสติฟเหนื่อยมากในการช่วยเหลือทุกคน นะครับผมเข้าใจผมเห็นใจโอเคนะครับผมก็ขอคืนไม้ให้อัพสตีฟครับขอบคุณมาก ประสบความสำเร็จพบกันที่ นะครับ Intensive ไปไปกันบ้างนะครับผมไปไม่ได้บางทีแต่จะต้องไปเอาระบบขี้เกียจเหนื่อยแล้วจะได้สำเร็จเสียทีครับขอบคุณไหมครับน้องครับ
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณที่แบ่งปันนะครับ เนาะท้อได้นะครับท้อได้ แต่อย่าถอยนะฮะ จะถอยนะฮะถอยเบนซ์ถอยบีเอ็มโอเคไหมฮะ โอเคไหม ท้อได้แต่อย่าถอยถ้าจะถอยถอยเบนซ์ถอยบีเอ็ม โอเคปะ โอเคปะ <laughs> จริงๆเหนื่อยมากไหมมันก็เหนื่อยเป็นเรื่องปกตินะครับคุณลองเทียบกับการเหนื่อยนะ การช่วยช่วยงานของทีมเนี่ยผมผมไม่เกี่ยงนะครับผมไม่เกี่ยงนะผมไม่เกี่ยงคุณจะอยู่ไกลแค่ไหนก็แล้วแต่นะ เออบางคนเห็นใจผมด้วยนะเฮ้ยแบบมาไกลๆเนี่ยมีคนให้เท่านั้นเท่านี้แบบเออมันมันจะโอเคไหมผมก็ไม่โอเคนะถ้าผมบอกโอเคคือผมไม่ได้ผมช่วยได้ นะฮะเออผมโอเคถ้าผมบอกโอเคคือโอเคนะรับทราบนะคือผมอยากไปช่วยจริงๆนะฮะถ้าผมโอเคคือผมอยากไปช่วยจริงๆผมอยากนะฮะให้ทุกคนนะฮะประสบความสำเร็จจริงๆนะครับผมอยากให้ทุกคนประสบความสำเร็จจริงๆอย่าลืมนะว่าบางคนเนี่ยนะพอเวลาคุณเป็น exchange เนี่ยผมไม่ได้จะคุณจะสักบาทเลยนะ เออถ้าแบบที่เป็นคนเก่าเนี่ยผมไม่ได้จะคุณสักบาทเลยนะทำไมผมช่วยคุณนะ <laughs> จนกว่าคุณเหรียญจะหมดนั่นแหละครับผมถึงจะมีรายได้จากคุณ <laughs> จนกว่าคุณจะเหรียญจะหมดนะครับผมถึงจะมีรายได้จากคุณ เนาะ เออนะครับก็เป็นกำลังใจนะครับให้กับทุกคนนะฮะเนาะเดินหน้าต่อนะฮะทำ เอ็ม ไอ เด็กให้ประสบความสำเร็จเนาะการเหนื่อยไม่ว่าเราจะทำอาชีพอะไรเนี่ยมันก็เหนื่อยเหมือนกันทุกอาชีพนะครับแต่เหนื่อยแล้วคุ้มไหม นี่ต่างหากคือสิ่งที่เราต้องคิด นะครับนี่ต่างหากคือสิ่งที่เราต้องคิดเหนื่อยแล้วคุ้มไหมถ้าเหนื่อยแล้วคุ้มก็ทำแต่ถ้าเหนื่อยแล้วไม่คุ้ม มันก็ไม่น่าจะทำแล้วไหมอ่ะถูกไหมมันไม่น่าทำแล้วไหมอ่ะแต่ถ้าเหนื่อยแล้วคุ้มมันน่าทำไหม เหนื่อยแล้วอีกสิบอ่ะอีกอีกหนึ่งปีซื้อเบนซ์ได้เหนื่อยแล้วอีกสองปีซื้อเบนซ์ได้เหนื่อยแล้วอีกสามปีซื้อเบนซ์ได้แต่เหนื่อยเป็นสิบปีแต่ไม่เคยซื้อเบนซ์ได้เลยซื้อ บี เอ็ม ได้เลย เออเนาะแต่เอาแต่บ่นบ่นบ่น เนาะเออนะครับคิดเอานะฮะทุกคนคิดเองได้ครับทุกคนคิดเองได้ทุกคนคิดเองได้นะครับโอเคครับก็สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนนะฮะ อ๋อเดี๋ยวตอบคำถามนิดนึงนะ มีคนถามว่าอะไรนะ เอ่อมีคนมีคนสงสัยว่าอัพสตีฟ convert ได้ไงขับรถอยู่เป็นความสามารถพิเศษครับเป็นความสามารถพิเศษ รู้ไหมว่าทำไมผมถึง convert ได้ขับรถได้ ผมเคยเจอเหตุการณ์ อ๋อ ใช้โทรศัพท์ขณะขับรถแล้วก็รถพลิกคว่ำมา แล้วผมก็ประสบการณ์ครั้งนั้นนะครับมาปรับในการใช้โทรศัพท์ซึ่งมันบางทีจำเป็นจริงๆนะครับ จริงๆจนจนเราต้องใช้โทรศัพท์แล้วขับขับรถนะฮะ ผมก็แค่เอ๊ะตอนนั้นน่ะทำไมผมรถพลิกคว่ำพลิกคว่ำเลยนะคว่ำเลยนะแต่ไม่เป็นอะไรไงเออคาดเบลฮะ <laughs> คาดเบลแต่รถอะคือพังนะพังนะเออซ่อมอยู่แปดเดือนอะรถพังเลยนะ <laughs> นะ เออเราก็ถามว่าเราประมาทไหมเราก็ประมาทนะครับเออเนาะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งข้อสงสัยว่าทำไมผมขับรถช้ากันจังนะครับโอ้โหมีอะไรให้ทำตั้งเยอะเดี๋ยวก็โอนเหรียญบ้างเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ ทำนั่นทำโน่นบ้างเดี๋ยวจะคุยกับคนนั้นเดี๋ยวจะคุยกับคนนี้นะฮะมันก็เรื่องธรรมดาครับผมก็เลือกที่จะแบบว่าเฮ้ยขับรถช้าๆถ้าจะคุยให้ขับช้าๆเออถ้าจะทำนั่นโน่นนี่ให้ขับช้าๆ โอเคไหมนี่คือข้อดีของการขับรถช้า โอเคไหมเออเป้าหมายแล้วก็ยังถึงถึงช้าหน่อยไม่เป็นไรครับแต่เอาความปลอดภัยไว้ก่อน เออนะฮะ <laughs> แค่นั้นเลยนะฮะไม่ได้มีอะไรมาก โอเคเนาะเดี๋ยวคืนนี้นะครับ อย่าลืม tee up ระบบนะครับอ่า new partner ด้วยนะครับคือหนึ่งในระบบนะฮะคือหนึ่ง คือหนึ่งในระบบที่จะนำพาให้คุณนะครับประสบความสำเร็จผมเชื่อว่าหลายคนเองนะฮะเอ่อ ยังใช้ระบบน้อยมาก tee up ระบบน้อยมากนะครับ ดีครับเขาเรียกอะไรนะ อ่า
ใจ ค่ะส่วนด้านในเนี่ยที่จะขอให้เป็นสีหลักนะคะเพราะว่าเป็นทรงแบบหุ่นเองค่ะคุณลูกค้าโอเคไหมคะแบบนี้
แป๊บหนึ่งนะ อ่า ดิหาอยู่ครับแต่ต้องรอรอวันที่เหมาะสมและคู่ควรฮะคิดไว้แล้วครับว่าจะมีคนขับรถครับจะจ้างคนขับรถเหมือนกันนะวันหนึ่งที่เราเติบโตมากๆเราก็ต้องมี นะครับอ่า นะครับอ่ะ เมื่อกี้ผมจะส่งรูปอะไรวะ อ๋อนะฮะเนี่ยครับ อย่าลืมนะครับว่าคุณต้องใช้ระบบให้เป็นด้วยถ้าคุณอยากจะเจริญเติบโตบนเส้นทางของ เอ็ม ไอ เด็ก อย่าลืมใช้ระบบให้เป็นด้วยนะครับสภากาแฟมีตรงไหนก็เข้าเข้าไม่ให้หมดนะครับ เข้าไม่ให้หมดฮะอย่ามีข้ออ้างเยอะอ้างเยอะก็สำเร็จช้า ถูกไหมอ้างเยอะก็สำเร็จช้าสำเร็จช้าเนี่ยขึ้นอยู่ที่ upline ไหมฮะ ขึ้นอยู่ที่ upline ไหม สำเร็จช้าขึ้นอยู่ที่ upline ไหมฮะ เออขึ้นอยู่ที่ upline ไหม ขึ้นอยู่ที่ upline ไหมฮะสำเร็จช้า เออถามแค่นี้แหละ ไม่ ถูกไหมขึ้นอยู่ที่ตัวเราถูกไหมไม่ว่าจะเป็นทั้งนักลงทุนทั้งนักการตลาดนะบางทีแบบอุ้ย upline บอกอุ้ย สามหมื่นเหรียญดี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 แต่คุณไม่เชื่อ upline อ่ะ เออคุณไม่เชื่อ upline คุณก็ไม่ลงทุนสามหมื่นเหรียญคุณก็ลงทุนแค่สามร้อยเหรียญอย่างเงี้ย เออความสำเร็จเป็นของใครอ่ะ <laughs> เออเป็นนักการตลาดดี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 เป็นหนึ่ง star ดีดีดีเป็นสอง star ดีดีดีเป็นสาม star ดีดีดีแต่คุณก็ไม่เคยเป็นสาม star เป็นสอง star ถูกไหมความสำเร็จเป็นของใครก็เป็นของตัวเราอีก ถูกไหมเออนะครับทุกอย่างมันคือของเราเสมอ นะฮะถ้าเราไม่ประสบความสำเร็จทำมานานแล้วแต่ไม่ประสบความสำเร็จนั่นแปลว่าเรากำลังทำอะไรที่ผิดพลาดไปอยู่หรือเปล่าคุยกับ upline ครับ อยากคุยกับผมก็ได้คุยกับผมเยอะๆถามผมเลยว่า เออสตีฟครับสตีฟคะ ทำไมพี่ทำมานานแล้วพี่ไม่ประสบความสำเร็จสักที ผมรู้เลยนะว่าแต่ละคนเป็นยังไง เออผมรู้เลยนะ เออแต่ผมจะแบบอยู่ดีๆไปจี้ไปว่าพี่ทำไมพี่ทำแบบนี้ล่ะทำไมพี่ทำแบบนี้ล่ะ ถามผมได้นะถามผมได้นะผมให้คำแนะนำได้ช่วยพี่แก้ไขปัญหาในจุดตรงนี้ได้ แต่พี่จะทำหรือเปล่า นะ เออแต่พี่จะทำหรือเปล่าพี่อยากไม่ดีขึ้นไหมเออพี่อยากไม่ดีขึ้นไหมไม่อยากไม่ดีขึ้นก็ไม่เป็นไร เออแค่นั้นเองจริงๆคือผมมีปัญหาผมก็ปรึกษากัปตันเมื่อก่อนผมก็เป็นเหมือนหลายๆคนนะครับผมไม่กล้าคุยกับกัปตันนะ เออไม่รู้เหมือนกันฮะเหมือนกับพี่ไม่กล้าคุยกับผมอะไม่รู้เหมือนกันว่ากลัวอะไรกลัวนักกลัวหนานะ แต่เวลาคุยกับเขาเนี่ยปุ๊บเออสมมติว่าเรามีปัญหาอย่างเงี้ยเขาก็จะถามหาปัญหาของเราก่อนว่าปัญหาของเราคืออะไร ทำไมเราถึงมีปัญหาเอออย่างอย่างอย่างที่ผมเคยพูดให้ทุกคนฟังว่า ตอนสี่แรกอะที่เราทำงาน ทำไม เราถึงไม่โต อ่ะผมก็สารภาพกับเขาไปเลยนะผมก็ทักเขาไปหลังบ้านว่าเออไตรมาสนี้ไตรมาสแรกเราไม่โตเลยเขาก็ถามกลับมาทำไมถึงไม่โตอะครับ เออ <laughs> ทำไมถึงไม่โตอะครับนี่เห็นไหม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 ทำไมถึงไม่โตอ่ะเขาก็ย้อนกลับมาก็จะไปนั่งไล่คิดว่าทำไมมันถึงไม่โตเพราะอะไรอยู่ที่ทีมงานไหมหรือเป็นเพราะตัวเรา จริงไหมจริงไหมทำไมถึงไม่โตเป็นเพราะตัวเราหรือเปล่าบางทีมันคือตัวเรานะแต่เราบางทีอ่ะเราไม่ค่อยชอบโทษตัวเองไง เราผมก็บอกเออเป็นเป็นที่ตัวเราที่เราใช้แบบนี้ทำแบบนั้นทำแบบนั้นทำแบบนี้มันจึงแบบมันมีอะไรที่มันอั้นบางอย่างอยู่ นะฮะจนสุดท้ายแล้วก็ปลดล็อกตัวเราเองนี่แหละครับปลดล็อกตัวเราเองพอเราปลดล็อกตัวเราเองได้เมื่อไหร่นะ ความเติบโตก็เพิ่มหลังจากนั้นก็คือเพิ่มมาตลอดเลยครับ เพิ่มตลอดเลยนะฮะพอเราปลดล็อกมาได้หลังจากนั้นคือเพิ่มมาตลอดเลย โอเคไหมฮะผมถึง ปีไงหนึ่ง happy กับ เอ็ม ไอ เด็กนะตอนเนี้ยผมถึง happy กับสิ่งที่เราปลดล็อกตัวเองมาได้ เออ เออบอกเลยว่าพอวันหนึ่งอ่ะคุณปลดล็อกตัวเองได้นะครับ คุณจะไปได้แบบแล้วจะมีแต่คนอ่ะวิ่งเข้ามาหาคุณน่ะ อืมแค่คุณพิสูจน์ตัวเองได้ถ้าคุณปลดล็อกเองได้จะมีแต่คนอ่ะวิ่งเข้ามาหาคุณ โอเคไหมเพราะคุณพิสูจน์ให้กับคนข้างนอกเห็นแล้วว่า คุณแม่งอืมเนาะไม่ใช่ดีแต่พูดอ่ะเออคุณแม่งไม่ได้ดีแต่พูด คุณแม่งสามารถทำให้มันเกิดขึ้นจริงได้คุณแม่งสามารถทำให้มันเป็นจริงได้อะ จริงไหมฮะจริงไหมจริงไหม จริงไหมวันใดก็แล้วแต่พี่ทำพี่ทำได้อย่างที่พี่พูดไว้ ความมั่งคั่งจะไหลมาหาพี่ความเชื่อมั่นเชื่อถือเชื่อมือเชื่อใจจะไหลมาหาพี่ แต่ถ้าพี่ดีแต่พูดดีแต่พูดดีแต่พูดนะผ่านไป อ่าหลายเดือนแล้วก็ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปพอร์ตก็ไม่โตรายได้ก็ไม่เกิด ใครจะเชื่อพี่อ่ะ จริงไหม ใครจะเชื่อพี่อ่ะใครจะเชื่อพี่ มันมีแค่นี้เลยนะฮะ มันมีแค่นี้เลยนะมองตัวเองให้เยอะคุยกับตัวเองผมถึงชอบชอบชอบพูดว่าคุยกับตัวเองให้จบครับคุยกับตัวเองให้จบคุยกับตัวเองให้จบพร้อมแล้วหรือยังที่จะเป็นคนสำเร็จพร้อมแล้วหรือยังนะฮะอ่ะใครยังไม่พร้อมนะไปคุยกับตัวเองให้จบก่อนไปเคลียร์ตัวเองให้จบก่อน นะครับแล้วค่อยมาคุยกับผม โอเคนะเออแค่นี้เลยนะเออ แค่นั้นแหละครับโอเคครับก็ขอบคุณครับสวัสดีฝันดีเอ้ยฝันดีป่ะนะเจอกันนะครับหนึ่งทุ่มนะฮะเจอกันหนึ่งทุ่มนะฮะฝันดีจะฝันราตรีสวัสดิ์แล้วนะฮะเจอกันหนึ่งทุ่ม นะครับห้อง New Partner นะครับเออนี้วันนี้วันศุกร์นะอ่าโอเคครับ ใครอยากจะวายจอยบ้างวันเนี้ยใครอยากจะวายจอยบ้าง <laughs> นะใครอยากจะวายจอยบ้างนะฮะ <laughs> อ่าเชิญนะฮะรับสมัครนะครับวายจอย ไม่วายเดี๋ยวก็คุยคนเดียวอีกอ่ะนะฮะชอบนะ คุยเยอะๆยิ่งคุยยิ่งดีนะครับอืมนะก็เดี๋ยวต่อไปก็รีรีผมจะสลับสับเปลี่ยนนะครับวิธีการไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอวิธีการที่เหมาะสมแล้วก็ไม่ทำให้วิธีการอ่ะมันรู้สึกว่าจำเจเกินไปนะครับจะมีสลับแบบนี้บ้างสลับแบบนี้บ้างสลับแบบนี้บ้างแต่ทุกอย่างคือ จี้จุดมาที่ เอ็ม ไอ เด็กตลอดนะครับ เนาะโอเคครับก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ
โอเคนะครับ พี่น้องของเพื่อนนะครับ ท่านไหนท่านใดนะครับ อืม สนใจกดลิงก์ครับนะครับ อ่า อ่าอลิงโคตรเลยนะครับ หรือนี่นะครับ อ่า ตัวจริง อ่า LucasInter <laughs> โอเคครับผม สวัสดีครับ อืม